โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ชาว Facebook YouTube ทุกๆคนนะครับ ใน Channel ของกำปั้นฟันหลุดเลยนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาสปอยนะครับ วิธีการรับ whitelist เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ ซัมเดร์ Mobile หรือ พี ซี ของเรานะครับ หลายๆคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยมันสอบยาก ยากแบบยากจนไม่รู้จะสอบยังไงที่จริงเราไม่ใช่นะครับ การสอบ whitelist ของประเทศ ซัมเดร์ เนี่ยสอบค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ทางผบเนี่ยเมื่อทุกคนเข้ามาใน Discord แล้วเนี่ยเดี๋ยวทางผบจะทำการให้กฎเพื่อนๆไปอ่านนะครับ เมื่อเพื่อนๆน้องๆทุกคนไปอ่านเสร็จแล้วเนี่ยผบก็จะถามกฎที่ทุกคนอ่านนั่นแหละ ยกมาแค่ ห้า ข้อนะครับ ซึ่งกฎที่ยกมาเนี่ยง่ายแสนง่ายมากนะครับผบก็จะถามกฎนะครับ ที่ทุกคนรู้และตอบได้แน่นอน วันนี้จะมาสปอยครับ แล้วก็จะมีให้ทุกคนอ่านนะครับ เดี๋ยวผบจะขึ้นบนหน้าจอให้ว่าอ่านยังไงนะครับ มีกฎอะไรบ้าง และผบจะทิ้งลิงก์ Discord ไปให้นะครับ ซึ่งการเล่นที่ประเทศ ซัมเดร์ เนี่ยนะครับผบบอกได้เลยว่าการเล่นและสังคมที่ผบสร้างขึ้นเนี่ยเป็นธรรมแน่นอนนะครับกฎเหล็กเลยนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเนี่ยถ้ามาเจอแบบว่าคนนะครับที่เติมเยอะ แล้วทุกคนไม่กล้าแจ้ง อย่างเงี้ยผบจะโกรธมากนะครับกฎเหล็กของเซิร์ฟเวอร์ ซัมเดร์ คือห้ามด่าประเทศอื่น แต่ด่าประเทศ ซัมเดร์ ได้ติได้ผบจะได้รู้จุดบกพร่องของตัวเองนะครับสองนะครับพบเจอผู้กระทำความผิดคือขายของ OC ภายในเกม หรือว่าด่าทอที่ผิดกฎที่ผิดกฎในเซิร์ฟเวอร์ของเราแจ้งผบได้เลยผบแบนทันทีผบไม่สนใจว่าคนคนนั้นจะเติมเยอะเติมน้อยแค่ไหนนะครับ เงินอยู่ในกระเป๋าของพวกท่าน ถ้าพวกท่านทำผิดกฎของเซิร์ฟเราแบนทันทีครับหรือว่าคุณจะเป็นแก๊งใหญ่ยิ่งใหญ่มาจากไหน ถ้าคุณทำผิดกฎใน ซัมเดร์ เรา เราก็แบนทันทีเช่นเดียวกันครับ เราไม่สนใจครับ เราไม่โอคนเติมเยอะครับ เราดูแลคนหมู่มากครับ ไม่ได้ดูแลคนกลุ่มเดียว เป็นคนมั่นใจได้เลยนะครับ เดี๋ยวผบจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับ แล้วก็ผบจะขึ้นกฎนะครับ ให้ทุกคนอ่านประมาณ สอง นาทีครับ